โอ้ยพี่น้องมันอีหยังนี่ เป็ดปักกิ่งโตใหญ่โตยักษ์หิมาบาทที่นี่พี่น้องพี่น้องมาเบิ่งทางนี้ อันนี้เป็นอัน กระเทียมกับหอมแดงทอด กับอันนี้เป็นน้ำซุปมันหิมาบาทที่นี่พี่น้องเมื่อมันขลงเอิ้นหรอบอกคุณน่ะโบ้ย แซ่บชีสสวัสดีจ้ะพี่น้องสุขุสุขคน อ๋อเย็นเย็นเย็น โบ้เลยสมัยแต่นี้เป็นแบบน้ำพริกอัน เพื่อนเอิญนี่ยังก็ละอัน หอมไหมหอมกับกระเทียมหอมกับกระเทียมเจียว มันแซ่บแล้วสิเผ็ดเผ็ดพูนะ มา เนี่ยโรยเลยเห็นบ่โรยเลย หอมกระเทียมเจียว ตอนแรกสิแกงกบแล้วสิแกงกบใส่ดอกแควันนี้อุ้ยมีอันนี้ มีอย่างก็ละอัน มีเป็ดมีเป็ดมีเป็ดโอ้ยลืมเป็ดมา เป็ดเกียบเป็นหมัน เป็ดเกียบเป็นหมันนะคะ ทำไมเกือบเป็นหมันเพราะว่ามันเจ้าชู้เป็ดมันเจ้าชู้ จะจัดมันทำหมันนะเนี่ยเห็นไหม เบาเลยทำไมตอนนี้ หนังกรอบ เป็นเหมือนกัน แซ่บ มันเลิศ ไปซื้อเหรอ สปริงเวล อยู่ร้านข้างถนนอ่ะ อยู่ร้านข้างถนนอ่ะ มันแซ่บซื้อเป็นแบบไหนก็ได้ ซื้อเป็นแบบโต แบบเพิ่นซับแล้วก็ได้แต่ยังพูดโปมไหมยังพูดกินหลายยังพูดก็ซื้อแบบโตมา เอาเลยสมัยแต่ไหนกูนะหนังมันนะ หนังมันกรอบค่ะ เอาใส่อันเตาอบ ใส่เตาอบอุ่นมาดิโอ้หนังมันกรอบค่ะกูนะ นั่น เบาเลยจะไม่แต่ไหน หนังกรอบ สปริงเวล อยู่ร้านข้างถนนอ่ะ อยู่ร้านข้างถนนอ่ะ มันแซ่บ เอาเลยสมัยแต่ไหนกูนะหนังมันนะ หนังมันกรอบค่ะ ใส่ตัวอบอุ่นมาดิโอ้หนังมันกรอบค่ะกูนะ พี่น้องมันแซ่บนะหนังมันนะ หนังล้วนๆ เอามือลงด้วยบดีจัง ใส่มือแล้วเนาะ ไม่ได้ก่อนเด้อ ต้องวันไปกินข้าวร้านอาหารแฟนเก่าวันทำไมไม่ใช้ช้อนกลางกันเอาไปไว้ล่ะ กินข้าวกับครอบครัว ว่าต้องพิธีพิถัน แซ่บ